ที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะได้มีการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในสังคมพหุวัฒนธรรม และมีการนำความรู้ที่ได้นะคะไปต่อยอดเพื่อพัฒนาชุมชนด้วยค่ะ ที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเวทีสร้างความเข้าใจในการส่งเสริมกิจกรรมชุมชนสันติสุขในสังคมพหุวัฒนธรรมภายใต้โครงการเสริมสร้างการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในชุมชนจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมโดยได้มีการใช้การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในชุมชนนะคะให้มีแกนนำที่สามารถนำความรู้ค่ะไปใช้ในการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นตามแผนอย่างเป็นรูปธรรมโดยมีนายยุทธนาพรหมณีผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนแกนนำสังคมสันติสุขในพื้นที่ ยี่สิบห้า ชุมชนใน สิบสาม อำเภอของจังหวัดนราธิวาสค่ะทั้งนี้นะคะวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะได้มีการรับนโยบายในการดำเนินโครงการเสริมสร้างการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคมพหุวัฒนธรรมจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ